ลินนั่งอยู่ในห้องมืด เปิดวิดีโอเก่าๆของพี่ชายที่จากไปจากอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว เธอรู้สึกผิดที่ไม่ได้ลาพี่ครั้งสุดท้าย ในโรงเรียน ลินเป็นคนเงียบๆแต่ช่างสังเกต วันหนึ่งเพื่อนส่งลิงก์แอปประหลาดชื่อ Next มาให้ในแชทกลุ่ม ลินนั่งในห้องเรียนมองเพื่อนคุยกัน พลางเปิดมือถือดูแชทกลุ่มที่มีลิงก์แอปลึกลับชื่อ Next แอป Next มีแค่ปุ่มเดียว Enter เมื่อกดเข้าไป รายชื่อภาคิน ก็ปรากฏขึ้น พร้อมตัวเลขนับถอยหลัง หน้าจอโทรศัพท์โชว์แอปพื้นดำ มีตัวอักษรชื่อภาคินพร้อมเวลา ตัวเลขนับถอยหลังเรืองแสงเบาๆ เธอคิดว่าเป็นแอปแกล้งเพื่อน เลยแคปหน้าจอส่งเข้ากลุ่ม พร้อมแซวภาคินว่าจะตายแล้วเหรอ ทุกคนหัวเราะ แชทกลุ่มเพื่อน ภาพหน้าจอแอปถูกส่งเข้าไป พร้อมคำแซวภาคินจ๋า เวลาใกล้หมดแล้ว ช่วงเย็น ภาคินถูกรถชนหน้าโรงเรียนต่อหน้าเธอ ไม่มีใครช่วยได้ทัน ถนนหน้าโรงเรียนยามเย็น นักเรียนมุงรอบร่างภาคินที่ล้มอยู่ ลินช็อกมาก เวลาที่เกิดเหตุตรงกับในแอปเป๊ะ ลินยืนห่างออกมา มือถือหล่นจากมือ ลินเปิดแอปอีกครั้งในห้องนอน แสงหน้าจอสว่างสะท้อนกับใบหน้ากังวล รายชื่อใหม่ขึ้นมา ครูแนน พร้อมเวลานับถอยหลัง ลินไม่กล้าเชื่อ แต่ก็ไม่กล้าเพิกเฉย ตอนเช้าลินรีบเตือนครูแนน บอกครูให้ระวัง แต่ครูไม่เชื่อ และยิ้มอ่อนให้ลิน ก่อนจะพูดอย่าหลงข่าวปลอม พวกเธอคิดมากไปแล้ว น่าจะมีคนแกล้งกันเล่น เช้าวันต่อมา ครูแนนลื่นตกบันได เข้า ไอ ซี ยู นักเรียนเริ่มพูดถึงข่าวลือ แอปที่ทำนายวันตาย ภาพหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับโรงเรียน มีข่าวอุบัติเหตุของครูแนนว่อนไปทั่ว ฟ้าเพื่อนของลิน เริ่มเชื่อว่าแอปไม่ใช่แค่เกม ลินกับฟ้าเริ่มร่วมมือกันสืบว่า มันคืออะไร สองเด็กสาวนั่งคุยกันในห้องเรียน จดโน้ตหน้าตึงเครียด มือถือเปิดแอปไว้ตรงกลาง ฟ้าลองลบแอปจากเครื่อง และเปลี่ยนมือถือ แต่ Next ยังปรากฏอีกในเครื่องใหม่ทันที แต่แล้วอยู่ๆ ชื่อในแอปเปลี่ยนเป็น ฟ้า พร้อมเวลาเริ่มเดินถอยหลัง ลินตกใจมากและพยายามหาทางช่วยเพื่อน ลินพาฟ้าหนีออกจากโรงเรียน ไปแอบอยู่ในร้านกาแฟ แต่นาฬิกายังคงเดิน เด็กสองคนนั่งลงในร้านกาแฟด้วยความหวาดกลัว เวลาในแอปยังนับถอยหลัง ทั้งสองคนหน้าซีด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านกาแฟ ฟ้าหมดสติ หัวฟาดโต๊ะและล้มลง ลินตกใจสุดขีด คนในร้านเริ่มแตกตื่น ลินร้องเรียกคนช่วย แต่โชคยังดีที่ฟ้าแค่สลบไปเท่านั้น ลินเริ่มสงสัยว่านี่อาจไม่ใช่แอปที่บอก อนาคต แต่มันสร้าง เหตุการณ์ขึ้นจริง ลินมองสมุดโน้ตมีคำว่า Nexus Trigger เขียนด้วยปากกาแดง อย่างครุ่นคิด ลินเปลี่ยนชื่อเพื่อนในมือถือเป็นชื่อเล่น แอป Next ก็ขึ้นชื่อเล่นนั้นแทน หน้าจอมือถือโชว์รายชื่อใหม่ พร้อมเวลานับถอยหลัง ลินตกใจ เธอเริ่มเข้าใจ ว่าแอปไม่ได้สุ่มชื่อ มันแสดงคนที่เราเพ่งความกลัวไป แอปแสดงชื่อเพื่อนคนหนึ่งในมือถือ ขณะลินพูดเสียงสั่นว่า ฉันไม่ได้อยากให้เขาหายไป จากนั้นไม่นานรายชื่อใหม่ขึ้น ลิน พร้อมเวลานับถอยหลัง ลินนิ่ง ฟ้ามองจอแล้วร้องไห้ ลินไม่โวยวายยิ้มบางๆแบบเศร้าๆ ลินพูดกับฟ้าว่า ฉันควบคุมอะไรไม่ได้ตั้งแต่แรก แต่มันทำให้ฉันรู้ว่าเวลาเรามีค่ายังไง ลินและฟ้านั่งใต้ต้นไม้ในโรงเรียนตอนค่ำ สนทนานิ่งๆแสงส้มตกกระทบ ลินกลับบ้าน โทรหาแม่และพ่อ ฟังเสียงพ่อที่อยู่ต่างจังหวัด เขียนจดหมายขอโทษถึงพี่ชาย และยิ้มให้รูปพี่ชายบนโต๊ะสองนาฬิกาหนึ่งนาที ลินนั่งอยู่ลำพังในห้อง สีหน้านิ่งราวกับพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะเกิด ทุกอย่างเงียบ ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีเหตุการณ์ใด ฟ้าโทรหาลิน ไม่มีใครรับ เธอไปที่บ้าน เจอแค่โน้ตที่เขียนว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ไม่มีข่าวอุบัติเหตุ ไม่มีใครเห็นลินอีก ไม่ใช่การตายแต่เป็นการหายไป ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน เผยภาพลินเดินออกไปเงียบๆ เวลาตีสอง และภาพก็ขาดหายไป มือถือของฟ้าเด้งแจ้งเตือน ฟ้า แต่ไม่มีตัวเลขนับถอยหลัง ฟ้าเริ่มหน้าซีด วันต่อมา แอปปิดตัวเอง เครื่องดับ ฟ้าสงบขึ้นครั้งแรกในรอบหลายวัน ฟ้ามองออกหน้าต่าง แสงแดดอ่อนส่องเข้ามา มือถือปิดอยู่บนโต๊ะ มือถือในมือใครบางคน เปิดแอป Next รายชื่อใหม่ขึ้น คุณ และเวลาก็เริ่มนับถอยหลัง ในมุมมืดของร้านมือถือเก่าแห่งหนึ่ง มีจอมอนิเตอร์โบราณโชว์รายชื่อผู้ใช้แอปล่าสุด คำว่า คุณกำลังกระพริบบนหน้าจอ พร้อมนาฬิกาที่หมุนเร็วผิดปกติ บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเก่า หน้าปกเขียนว่า Nexus Program ห้า ศูนย์จุดเจ็ด Conscious Sync Test เปิดดูด้านในพบรายงานทดลองระบุว่ามนุษย์จะเห็นสิ่งที่กลัวที่สุด และแอปจะขยายมันให้เป็นจริง ในจอมือถือมีข้อความเด้งขึ้นว่า การทดลองสำเร็จ ผู้ใช้เชื่อมต่อกับระบบแล้ว Sync Complete